รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G p a s n i c e r Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
สวัสดีครับพ่อบ้านงานเข้านะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ย
คอแห้งไหมคอแห้งไหม
ขอ ขอแห้งครับ
อ่าไปคนละแก้วคนละแก้ว
นี่คือยังไงเราจะดื่มน้ำร่วมสาบานกันเหรอ
คนละแก้วครับ ชิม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 น้ำชิมน้ำ
ชิม ต้องชิมใช่ไหม
แล้วบอกผม รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ่าใช่น้ำเปล่ารสชาติเป็นไง
ก็น้ำเปล่าไง
จืด
มีกลิ่นอะไรไหมมีกลิ่นอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นอะไรที่มันแตกแตก
ไม่มี
ไม่มี
ต่างของของน้ำสองแก้วเลยเหรอฮะ
ไม่รู้ แล้วพูดรู้เหรอ
ผมจะรู้ไหมอะ
เอ้าแล้วใครรู้ล่ะ
มีคนรู้
เฮ้ย
เขาสามารถชิมน้ำแล้วเขาสามารถบอกเราได้ว่าน้ำอันนี้มีส่วนผสมของอะไรบ้าง
เฮ้ย
กินแล้วดีต่อร่างกายของคนเราอย่างไรบ้าง
เขาเป็นใคร
เขาเป็นนักชิมน้ำคนแรกของประเทศไทย
ครับ
ไปเจอกันเลยครับผมพี่ปอครับนักชิมน้
เชิญ เชิญเชิญเชิญพี่ปอมา
ำนี่ต้องเชิญมาคุยกันหน่อยนะ
เออเชิญนะตรงนี้ฮะ
อาชีพอาชีพนักชิมเนี่ยคือเราเคยได้ยินกันมาเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นักชิมอาหารนักชิมเบียร์
อืม นักชิมไวน์
ชิมไวน์ชิมอะไรก็แล้วแต่แต่ชิมน้ำมันมีจริงเหรอพี่
จริงค่ะ <laughs> ต้องต้องมีจริงเอ่อ
ตั้งเองใช่ไหม
น้ำเรายังต้องชิมอีกเหรอครับ
ตอนเด็กๆมโนเองแต่ตอนโตนี่ไปเรียนมาจริงจังค่ะ
เหรอฮะ
อ๋อเหรอ
เป็นความชอบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเป็นคนตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะชอบแบบเวลาคุณแม่พาไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบเอ้ยน้ำอันนี้กลิ่นไม่เหมือนกันกับอันนี้ก็นึกว่าตัวเองแบบเป็นคนที่เรื่องมากเอง
ในในโลกนี้มีนักชิมน้ำไหม
มีค่ะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ในในต่างประเทศเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะก็เยอะหมายความว่าตอนนี้ ในต่างประเทศเนี่ยมีอยู่ตอนที่ปอจบเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะตอนนี้น่าจะหนึ่งร้อยแปดสิบคนแล้วค่ะ
สมมติว่าอาเทียบง่ายในโลกนี้ไม่ไม่เกินสองร้อยคน
ไม่เกินค่ะ
น้อยมากนะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องชิม
ทำไมต้องชิมเออ
ทำไมต้องชิมน้ำ
ทำไมต้องชิมน้ำใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างแรกตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าทำไมเราคิดว่าน้ำมันไม่เหมือนกันใช่
ฮะ
อืม
ไหมคะอันที่สองคือเห็นคนเขาชิมน้ำกันว่าอย่างไปร้านอาหารที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยอ๋ออันนี้อยู่ดื่มกับน้ำอันนี้ดีกว่าน้ำอันนี้ดีกว่าเมืองไทยไม่มีสมมติว่าแทนที่พี่ไม่สบายใช่ไหมคะพี่เป็นโรคนี้
อ๋อ
พี่บอกคนที่เป็นเนี่ย water sommelier อย่างปอเนี่ย
อ่าฮะ
อ๋อวันนี้ปวดหัวเป็นอะไรปอบอกโอเคพี่
เขาเรียกว่าอะไรนะ water อะไรนะ
sommelier
อ๋อ
Water Sommelier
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 ใช่ค่ะเหมือนเหมือนไวน์ sommelier
อ๋อผู้ผู้นักชิมไวน์นี่นักชิมน้ำ
แต่อันนี้เป็นน้ำ ถูกต้องค่ะน้ำบริโภค
อ๋อ
ชิมให้ดูได้ไหมฮะ
เออ
ได้ค่ะได้
คุณผู้ชมอันนี้คือเราไม่รู้อะไรเลยนะว่าน้ำสามแก้วนี้คือ
คืออีหยัง
จริงๆแล้วอย่างแรกเลยจะบอกว่าถูกต้องแล้วนะคะที่ใส่แก้วไวน์มาอย่างน้ำเมื่อกี้เนี่ยที่ทานกันในแก้วอันนั้นคือทานก็คือปกติทานตามบ้านแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนักชิมจริงๆเนี่ย
ครับ
ควรที่จะต้องดื่มเป็นแก้วไวน์
แก้วไวน์ก็คือเสิร์ฟในแก้วไวน์อย่างนี้ถูกต้องแล้วเราจะรู้แล้วว่าในน้ำแต่ละแก้วแก้วหมายเลขหนึ่งครับเชิญครับ
ครับ
คือสมมติดูน้ำเนี่ยก็ดู
อืมดูด้วยนะ
ใช่
ต้องวนด้วย
อ๋อมีเฮ้ยมนแล้วมันจะเกิดไอไอเขาเรียกอะไรนะปากของมันอ่ะอันนี้เป็นยังไงเหมือนไวน์
อันนี้ อันนี้เหมือนเหมือนไวน์แต่ว่าอันนี้คือไงเลยคะสมมติว่าดูอย่างเงี้ยน้ำเนี่ยมันจะมีหนืดกับไม่หนืดคล้ายไวน์เลยค่ะเพียงแต่ว่า
อ๋อเหรอ
เราอ่ะ คืออยู่กับเรื่องน้ำเยอะเราจะดูได้ว่าน้ำอะไรที่มันเป็น ที ดี เอส ต่ำหมายความว่าเป็นพวก พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดหรืออะไรเงี้ยสามารถที่จะค่อนข้างที่จะดูได้แล้ว
สมมติว่าค่าของมันน้ำที่ดีที่มนุษย์เราควรดื่มเข้าไปในร่างกายก็คือประมาณเจ็ด
อืม ถูกต้องค่ะ
ก็คือกลาง
ใช่ค่ะ
กลางเอออ่ะสมมติ ดมก่อนดมเหมือนไวน์เลย
อืมอืม
ได้ลอง
อยากรู้แล้วว่าแก้วนี้จะบอกว่าอะไรแล้วอะอยากรู้แล้วอะ เหมือนไวน์เลยอมไว้ในปากนิดนึง
โอเคเดี๋ยวขอขอชิมสามอันแก้วนี้
แก้วที่สอง
แก้วที่สองอ่าก็วนเช่นอันนี้ก็
วนเช่นเดียวกัน โอ้ยอันนี้มันมีฟอง
อาจจะอาจจะ sparkling
อ๋อ
อืม
เป็นไงฮะ
อร่อยอันนี้
เอ
<laughs> เออมีอร่อยด้วย
อ อุ้ยมีเขาบอกว่าอร่อยแล้ว
มีอร่อยด้วยมีอร่อยด้วย
เฮ้ย
แก้วนี้มาจากต่างประเทศ
เขาหน้าตามีความสุขเหมือนดื่มไวน์
เออนั่นน่ะสิมันทำให้เรากลืนน้ำลายไปด้วยเลยจังหวะที่ที่คุณปอชิม
เออ เออ อันนี้มาจากต่างประเทศแน่ๆอันนี้ละฮะ
ชัวร์
โอ้โหวนเหมือนไวน์เลยนะ
อันนี้สะอาดพอดื่มได้ค่ะ
เออ
สะอาดพอดื่มได้นะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่ดี
พอดื่มได้
อืม
ที่สุดนะฮะ
อืม อืม
อืม เป็นไงฮะ ดูเจียนๆนิดนึงนะฮะ
อืมเอาอันง่ายสุดแล้วกันนะคะ
ครับ
อันเนี้ยน่าจะมาน้ำจากต่างประเทศที่มีแร่ธาตุสูงแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นน้ำที่ไม่ถึง พี เอช เจ็ด เพราะว่าด้วยการที่เขาใส่คาร์บอเนตเข้าไปเนี่ยมันไม่ถึง พี เอช เจ็ด เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเป็นน้ำกรดอ่อนๆถ้าให้พอเดาว่า สองแก้วมาจากต่างประเทศ
อ่าอันไหนกันไหนฮะ
แก้วนี้กับแก้วนี้ค่ะมาจากต่าง
อือฮึ
หนึ่งสอง
ประเทศ ก็อยากบอกเลยว่าอันนี้ปอสามารถบอกประเทศได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ฮะ คือ
เยอรมันเผอิญว่าอาจจะเป็นอันที่ปอคุณก็ได้ค่ะน่า
ครับ
น่าจะเป็น Gerolsteiner
เออ
ส่วนอันต่อไปเนี่ยนะคะอันเนี้ยเราว่าอันเนี้ยน่าจะมาน้ำจากเมืองไทยถ้าสมมุติว่าปอเอาน้ำสองอันนี้นะคะดูดีๆนะ
อืม
มา
นี่หนืดกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วใช่ค่ะ
อ่า
เรียนรู้เร็วเรียนรู้เร็ว
อันนี้เบากว่าอันนี้มันจะถ้ามันเบากว่าถ้าน้ำที่เบากว่าเนี้ยมันจะหมุนได้ นานกว่า
แก้วนี้ละฮะ
ถ้าจะให้ปอเดาตัวนี้นะเป็นน้ำที่คุณภาพดีน่าจะผ่านการกรองหรือว่าไม่ก็มาจาก เทือกเขาหรือน้ำสโนน้ำ
อืมอืม
น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีสัมผัสที่นิ่มนะฮะ
อืม
อ่าอ่า
ใช่ค่ะ
เอาละ ต้องเฉลยกันนะ
เฉลยได้เลย
เฉลยกันนะ
เฉลยเลย
เฉลยอ่าเฉลยยังไง
อันนี้คือน้ำเนี่ยคือสามแก้วนี้เป็นน้ำจากที่ทางรายการเราเตรียมมาซึ่งพี่ลิงเป็นคนไปซื้อมาเองนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ลิงจะรู้ว่า
อันนี้
อ๋อเดี๋ยว
ขวดไหนมาจากไหน
อันไหน
อันนี้มาอันนี้
อันนี้
เรียงเลยเรียงเลย
แล้วก็อันนี้มาอันนี้
อันนี้เน่
ถูกไหม
ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
เฮ้ย
ก็เรียกว่าถูกทั้งสามแก้วเลย
ในบรรดาสามแก้วนี้คือน้ำอันนี้ถ้าดื่มแล้วดีต่อร่างกายที่สุดก็คืออันนี้ฮะพี่ปอ
ถ้าเป็นคนที่แบบออกกำลังกายและน้ำนี้ดีที่สุดแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นไตน้ำนี่จะแย่ที่สุด
อืม
อ้าว
อ้าว
ฮะ
คนที่จะดื่มน้ำที่คล้ายๆน้ำกลั่นเป็นน้ำ อาร์ โอ มากที่สุดเพราะว่าไตทำงานหนักแล้วแค่ทานเพื่อกระหายน้ำเท่านั้น
อ๋อ
น้ำกินเพื่อรักษาได้ด้วย
ได้ค่ะมันมันมี category เป็น table water เป็น gastronomy แล้วก็มันมี curative น้ำ curative เนี่ยเป็นน้ำที่ กฎหมายเพิ่งออกมาใหม่สำหรับช่วยรักษาคนโดยเฉพาะทางอย่างเช่นคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะคนที่ออกกำลังกายแล้วต้องการ เกลือแร่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่มีประจำเดือนควรทานน้ำแบบไหนเด็กควรทานน้ำแบบไหนคนท้องควรจะทานน้ำแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม มาแล้วนี่เป็นน้ำที่สะสมมาจากต่างประเทศนะรู้เรื่อง
ไม่มีกลิ่นเลยเลย
เฮ้อเฮ้อดื่มหมดเลย <laughs> ค่อยๆดื่มเลยค่ะ
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัสถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใสไม่มีสี
มาแล้วนี่เป็นน้ำที่สะสมมาจากต่างประเทศนะ
คนนี้เนี่ยคือพอตอนที่ไปเรียนคอร์สที่เยอรมันเนี่ยพอไปไปถึงปุ๊บเอ่อมันเหมือนกับเป็นสปาค่ะให้คนไปสปาบำบัดด้วยน้ำดื่มอันนี้ก็บอกว่าเอ่อ natural mineral water มาจากเซนต์เลโอนาร์ดเซนต์เลโอนาร์ดเนี่ยเป็นเอ่อเกี่ยวกับทางกูรูทางด้านร่างกายแบบ health พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหขวดแบบนี้นี่ใครเอามาแช่ตู้เย็นบ้านผมนี่ผมยิ้มเลยนะฮะ
นึกว่า
นึกว่าอย่างอื่นนะฮะแปลไม่ออกด้วย
อืม อย่างนี้ขวดก็ต้องมีหลายร้อย
มีหลายร้อยค่ะอันนี้ที่ผสมเพราะว่ามันเอ่อเป็นน้ำเขาเรียกว่าไชน่าแคร์โกเม่เห็นไหมคะมีโกเม่โ
อืม อืม
โกเม่
กเม่นี่คือน้ำสำหรับทานกับพวกเข้าไปในร้านอาหารหรูๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าเช่นวันนั้นกินเนื้อแล้วก็มีเดี๋ยวมีแก้วไวน์แล้วก็มีแก้วน้ำอันนี้
ใช่ แต่บริษัทเนี้ยเขาจะมี medium light แล้วก็มี high
อืม
mineral
อืม
เคยเห็นไหมล่ะน้ำมีแบบว่า high medium low อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คืออันนี้คือเป็นน้ำอย่างบ้านเขานี้ที่ปอมาเพราะว่าขวดพลาสติกของเขามันจะแข็งมากเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยใช้ขวดพลาสติกรีไซเคิล
อืม
อ๋
อ๋
อ๋อใช่ไหมคะ
อ๋อเหมือนไอ้ขวดพลาสติกที่เราเคยใช้สมัยก่อนที่มันเอากลับมาใช้ได้อะ
ใช่
อืมอืม
แต่ว่าทางต่างประเทศเขาจะมีระบบของประเทศเขาเลยว่าใช้น้ำอันนี้แล้วก็รีไซเคิลพอขวดแบบนี้อ๋อจะไปที่โรงงานอันนี้อันนี้อันนี้
อ่า
เออ
อ่
เออ
นะคะนะคะอันนี้ที่เอามาให้ดู
า อันนี้โคบูไม่เอานะโคบูโคบูไม่เอาออกนะฮะกาแฟกาแฟป่ะฮะ
อ่ะอันนี้ อ๋อ อันนี้ค่ะ ไม่ใช่เหมือนไหมเหมือนใช่ไหมคะ
คืออะไรอันนี้
เออ
เคยเห็นไหมคะ
น้ำเหรอ น้ำสีดำเหรอ
น้ำสีดำ
เอ้า
ฮะ
แล้วมันจะเป็นน้ำอ่ะ
ทำไมมันเป็นน้ำสีดำอะฮะ
อันนี้เนี่ยสีดำเพราะว่ามันมีอันนี้ค่ะเขาเรียกว่า fulvic trace mineral เป็น mineral เหมือนกับถ่านแต่ว่าเอ่อเอามาบนแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมาจากในชั้นหินของเขาเอง
คือมันไหลมาเป็นสีดำ
fulvic trace
หรือว่าหรือว่า
มาเป็นอย่างนี้
อะไรนะคะ
ผสม
เลยเหรอฮะ
มันไหลมามันมาโดนชั้นหินที่หินเป็นสีดำ
เอาเหรอ
อ่า
พอหินเป็นสีดำน้ำออกมาน้ำก็เป็นสีดำ
โอ้ my god
ดำเขาก็เลยเอาน้ำเอ้ย
อ้า
ไอ้พุทธ เขาก็เลยเอาน้ำมาบรรจุขวด
ใช่น้ำมามาจุขวด
ไอ้บ้าถ้าจะเปิดนั้นเปิดอันนี้อ้าว <laughs> เออ
เอ้ย
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงฮะอันนี้
อะไรนะ รสชาติมันก็จะเฝื่อนๆนิดนึงครั้งแรกที่ปอดื่มบอกว่า อืมแต่จริงๆขวดมันเท่มากเพราะว่าอะไรมาเห็นตรงนี้ใช่ไหมเขียนว่า black ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
พอดื่มไปเนี่ยน้ำมันก็จะหมดไปใช่ไหมแล้วก็จะเป็นขวดใสๆตรงนี้มันเป็นตัวหนังสือสีดำหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เขียนว่า enjoy the dark side เห็นไหม
เออ โอ
เออใช่ใช่
้
อ๋อเออจริงด้วยโอ้โหอย่างนี้ต้องแพงมากแน่
โหเท่จัง ทำไมต้องมี
อัน
เลยฮะ
กระเป๋า
นี้อันนี้อันนี้คือน้ำที่รัก และหายาก
คืออะไรอ่ะเอาดิมีห่วงกว่าอยู่ในนี้
โอ
เฮ้ย้
มีก็มีน้ำอันนี้เคยเห็นไหมล่ะอันนี้ตอนแรกนึกว่าน้ำมัน
เออ
ขวดประหลาดมาก
ใช่ป่ะคะเสร็จแล้วมันไม่ใช่มันคือน้ำที่ดื่มบนเครื่องบิน
เหรอ
ใช่
ดื่มบนเครื่องบินเท่านั้น
สำหรับ flight เพราะว่ามันมีแร่ธาตุเป็นแมกนีเซียมสูงแล้วก็สำหรับที่ขวดเนี่ยก็เขาทำแปลกมาให้มันแบบ
ทำไม
attractive เท่านั้น
ครับ
เหมือนปีกเครื่องบิน
เอง ประมาณนั้นมั้งคะอันนี้นะคะเปิดมาแล้วอะไรนะ
อันนี้เปิดแล้วเหรอฮะ
เออ
เปิดมานิดนึงนะคะ
อืม
ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำของที่แบบใส่กลิ่นกุหลาบเข้าไปมันก็จะมีกลิ่น
เออ
อ๋อมีกลิ่นกุบกิบหละ
กุหลาบอะไรเงี้ย ส่วนน้ำอันนี้เนี่ยถ้าอยากชิมอันนี้ให้ชิมได้เพราะว่า
เออ
ไปมาหาสู่เขาบ่อยเอ่ออันเนี้ยน้ำ ที่บอกว่าน้ำธรรมดาเคยเห็นไหมน้ำ zero
น้ำซีโร่
เออใช่
ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่
คือมีมีค่าเป็นศูนย์
มันมีเอ่อ mineral อยู่ในนี้แต่ว่า โซเดียมเป็นศูนย์
โซเดียมศูนย์ปกติ
อ๋อ
ใช่
จะมีโซเดียม
อันเนี้ยดื่มได้
อ๋อ
แล้วเวลาที่เสิร์ฟนะคะไม่ใช่แบบวุบเทลงไปอย่างเงี้ยมันต้องมี art หน่อย
เฮ้ยเสิร์ฟเหมือนไวน์เลย
รู้เรื่อง
ไม่มีกลิ่นเลยเลย ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยอันเนี้ย
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยดื่มหมดเลย <laughs> ค่อยๆดื่มเลยค่ะ ค่อยๆจิบ
อึกนี้ยี่สิบห้าบาท
อย่าหัวเราะด้วย
อึกนี้ยี่สิบห้าบาท
เป็นยังไงเป็นยังไง
มัน <laughs> โอเคมันจืดก็จริงแหละแต่หมายความว่ามันจะจืดกว่าปกติไหมฮะมันจะไม่มีกลิ่นไม่มีรสยิ่งกว่าปกติป่ะครับถูกไหม
ใช่ค่ะถูก
มันจะ
เรารู้สึกแบบนั้น
แล้วผมชอบนะ
เก่งมากค่ะ
เอาเปิดขวดนี้ดู
เอาอีกแล้ว
เออเอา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 ก็ถือว่าสุดยอดนะยังไม่หมดอีกนะ
หมายอยากอยากรู้ว่าอันไหนห่วงสุด
จริงๆห่วงสุดคืออันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นน้ำมาจากโครเอเชียนี่น้ำมาหายากเหมือนกัน
โครเอเชียทำไมฮะมันมัน
โครเอเชียไม่ใช่อ่ะเป็นเพราะว่ามันมาไกลมาก มันมามันมาไกลมาก
ซึ่งก็เป็นน้ำแร่เช่นกัน
ซึ่งก็เป็นน้ำแร่เช่นกันใช่ค่ะ
ส่วนมากอ่ะเออเอาวันนี้สุดยอดแล้วก็ได้แบบว่าไปเรียนมาได้เรียบร้อยนะพี่ปอนะอ่ะสรุปสุดท้ายก็คือวันนี้นะเรามีความสุขมากได้เจออาชีพใหม่ของประเทศไทยที่เราไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเราตกใจมากก็คือว่าอาชีพนักชิมน้ำ
ครับ
คนแรกและคนเดียวในประเทศไทยขอบคุณนะครับพี่ปอครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีแม่ค่ะ สวัสดีทุกท่าน
วันนี้เพิ่มพูนมหาศาลนิดเดียวจะประชุมได้แล้วนะฮะ
หลายครั้งที่หนิงคุยถึงคุณแม่แต่ไม่เคยมีคุณแม่มานั่งอยู่ด้วย
วันนี้
วันนี้มาเป็นไงคะคุณตะลึงตะลึง
อายุเก้าสิบกว่าแล้วแต่ยังดูแข็งแรงมาก
ไม่ใช่อันนี้หกสิบสี่
แต่บ้านนี้ดูแลตัวเองดีมาก
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองดีมากที่บ้านดูแลตัวเองกันยังไง
ดูแลกันจริงๆเบื้องต้นก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าช่วงหลังมาก็ก็มีพลั้งมีเผลอบ้างเนาะโดยเฉพาะอย่างของคุณแม่เนี่ย
เห็นบอกคุณแม่มีเผลอเยอะ
มีเผลอมีเผลอก็คือช่วงหลังมาคุณแม่เนี่ยต้องดูแลหลานเป็นหลักนะคะหนิงก็เลยต้องฟิตดูแลร่างกายคุณแม่ให้ดีนะคะพฤติกรรมที่มันส่งผลให้คุณแม่มีช่วงที่สุขภาพไม่ดีก็คือคุณแม่ติดทานกาแฟที่เป็นหวานมันน้ำตาลเยอะๆเดี๋ยวให้แม่เล่าให้กันว่าว่าตอนนั้นติดทานกาแฟเยอะขนาดไหน
ทานทานเยอะมากวันหนึ่งไม่น้อยกว่าสองสามแก้วนะคะแล้วก็คงเป็นช่วงที่ตอนนั้นทำงานเป็นคือเป็นตำรวจ
ตรวจคนเข้าเมือง
อยู่สนามบินต้องเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ไม่เป็นเวลา
มันเลยต้องกินกาแฟ
ตลอดเวลา
ใช่
กาแฟต้องรสชาติประมาณไหนคุณแม่คะ
เป็นคนชอบแบบหวานมันไว้ก่อนหวานมัน
น้ำตาลเยอะ
น้ำตาล
คือกาแฟน้อย
เยอะ
คือกาแฟน้อยน้ำตาลเยอะนมเยอะครีมเยอะ
ใช่แล้วคุณแม่ก็ทานแบบนี้มาต่อเนื่องตอนนั้นสาวๆก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรนะคะจนวันหนึ่งเนี่ยเริ่มมีสัญญาณแม่บอกว่าเอ๊ะแม่รู้สึกไม่ค่อยจะดีตอนนั้นเป็นยังไงนะคะแม่เนาะเหมือนนอนแล้วแบบ
ไม่สดชื่นมันไม่ไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมปกติจะเป็นคนที่กระปรี้กระเปร่า แล้วก็นอนก็ไม่หลับ
ค่ะ
ตื่นกลางคืนตลอดเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเหมือนไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงไม่ได้ฟิตเหมือนแต่ก่อนนะคะก็เลยตัดสินใจว่าแม่ในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไปหาผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะก็พอตรวจแล้วผู้เชี่ยวชาญบอกว่าโอ้โหน้ำตาลสูงคอเลสเตอรอลสูงซึ่งดีมากที่มาเร็วเพราะว่าสูงมากๆเนี่ยโอกาสช็อกได้นะคะแล้วก็มานั่งประมวลก็ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรก็เลยคิดว่าแม่หนิงว่ามันต้องเป็นกาแฟที่ที่น้ำตาลเยอะๆเนี่ยเออมันต้องเป็นตัวนี้แน่เลยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้างั้นเนี่ยหยุดได้ไหมคือบอกให้แม่หยุดแม่บอกว่าไง
คำนั้นเป็นไง
no
no
ไม่มีมีแบบบางคนบอกให้ผมหยุดเงี้ยผมบอก no ใครหยุดกาแฟไม่ได้
ไม่ได้
จิตใจ
ทำร้ายจิตใจ
มันทานมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วคือมันทานมาตลอดไงคะ
แล้วอยู่ดีๆจะให้หยุดมันก็มีอาการแบบเหมือนจะง่วงตลอดเวลาเวียนหัวยิ่งอย่างหนิงเองหนิงก็เป็นถ้าให้หยุดกาแฟหนิงทำไม่ได้นะหนิงปวดหัวเราเหมือนเราติดแล้วหนิงก็เลยไปศึกษามาว่าเอ๊ะยังไงดีเราจะหากาแฟที่มันตอบโจทย์คุณแม่ได้ยังไงก็มาเจอคอร์ดี้พลัสซึ่งเป็นกาแฟที่มีสารสกัดจากถั่งเช่าแล้วก็มีสารสกัดจากเห็ดหลินจือตรงคอนเซปต์ Amazing มากเพราะว่ามันเป็นกาแฟที่มีความหวานแต่ไม่มีน้ำตาลมีความมันแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลมีสารสกัดถั่งเช่าสารสกัดเห็ดหลินจือแต่แอบกังวลว่าความเป็นสมุนไพรเนี่ยมันจะมีกลิ่นหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจเทชงให้แม่ชิมชิมเลยบอกแม่นี่มีกาแฟมาให้แม่ดื่มแม่ชิมปุ๊บ
อร่อย รสชาติดีแล้วข้อสำคัญคือไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรแต่ปรากฏว่าตัวนี้ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นสมุนไพร
คือไม่มีกลิ่นใช่
กาแฟทั่วไป
ผมว่าหอมกว่ากาแฟ
หอมกว่า
จริงจริง
ผมว่าหอมกว่ากาแฟปกติอีก
เพราะว่าพอตอนนั้นพอให้คุณแม่ชิมหนิงก็อยากชิมเองอยากรู้ก็ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นสมุนไพรใดๆก็ทานอย่างต่อเนื่องนี่ก็ไม่มีปัญหาละ
ใช่รู้สึกมันโอ้มันสดชื่นเลยเริ่มเริ่มมีแรงที่จะไป ไปมี activity ไปออกกำลังกายไปเที่ยวกับเพื่อนไปวัดไปคือไปทุกที่ที่อยากไปไม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิม
แล้วจากที่หลับหลับตื่นตื่น
ค่ะเต็มอิ่มเลยตอนนี้นอนแบบยาวถึงเช้าแล้วก็ห้องน้ำก็ไม่ได้แบบต้องลุกมากลางดึก
ตีตัวยาว
ไม่เพราะว่าสุดท้ายก็ไปตรวจอีกนี่
แต่ก็ไปตรวจก็ก็ก็พอแม่เขาดีขึ้นอ่ะก็กระฉับกระเฉงกลับมาทำ activity วิ่งได้ตอนนี้วิ่งรอบหมู่บ้านเลยนะคะแล้วก็เดินลู่วิ่งด้วยนะฟิตมากตอนนี้ผอมกว่านี้อีกนะคะก็ไปให้ให้ผู้ชายดูเขาบอกว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาคือรู้เลยว่าน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลลดเขาพูดเลยว่าลดไปทำอะไรมาเลยบอกคุณแม่เปลี่ยนกาแฟค่ะแล้วเขาก็บอกว่านี่ดีมากเลยนะขอให้ maintain คือรักษาตรงนี้เอาไว้เพราะว่าพอเราอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยเรายิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษต้องจัดการแล้วผู้เชี่ยวชาญก็พูดให้เราได้คิดว่าคุณลองคิดดูสิว่าจากที่คุณเคยดื่มกาแฟหวานมันเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยน้ำตาลสิบช้อนแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยมันคือสามร้อยช้อนพอคุณเปลี่ยนมาดื่มกาแฟคอร์ดี้พลัสที่มีสารสกัดจากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือเท่ากับน้ำตาลสามร้อยช้อนนั้น
หายไปเลย
หายไปเลยซึ่งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าโทษของน้ำตาลเนี่ยมันมากมายแค่ไหนนี่ก็เลยเป็นวันที่หนิงอยากจะแชร์กับทุกคนว่าอยากจะสุขภาพดีเรามั่นใจแล้วเราทดลองคุณแม่หนิงทานแล้วนะคะเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณแม่คอร์ดี้พลัสกาแฟที่มีสารสกัดจากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะห้ากล่องที่เรียงอยู่นี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแต่เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเยอะมากแต่สำหรับห้าสิบท่านแรกที่จองสิทธิ์เข้ามาค่ะเราแถมให้อีกสองกล่อง
เฮ้ย
จริงๆก็เท่ากับว่าทั้งหมดเนี่ยเจ็ดกล่องเนี่ยค่ะอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
บ้าบอ
จริง ๆ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจขอให้โทรมาเลย หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม นะคะ ไลน์ at คอดี้ สามสิบสาม ได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าไม่มั่นใจเนี่ยหนิงพูดตรงๆหนิงไม่กล้าแนะนำนี่คือเอาคุณแม่มาร่วมรายการ เพื่อมาการันตี แล้วก็ขอให้ดูว่าคุณแม่เนี่ย fit and firm ตอนนี้กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งได้ได้แข็งแรงค่ะ แล้วก็หนิงกล้ารับประกันคือถ้าไม่ได้ผลเนี่ยเขายินดีคืนเงินเลยนะคะ ฉะนั้นขอย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งว่า ห้ากล่องปกติ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ ห้าสิบ ท่านแรกที่จองสิทธิ์มาก่อนนะคะ แถมไปเลยอีก สอง กล่อง ฉะนั้นก็เท่ากับ เจ็ด กล่องนี้อยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ขอให้รีบจองสิทธิ์กันเข้ามาเพราะว่าเอาแค่ ห้าสิบ ท่านแรกเท่านั้น ส่วนบางคนบอกว่าเอ๊ะยังยังไม่มีสตุ้งสตางค์เงินเดือนยังไม่ออกจองสิทธิ์กันเข้ามาก่อน ส่งฟรีทั่วประเทศคุณไม่ต้องกังวลนะคะ ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ ไลน์ at คอดี้ สามสิบสาม นะคะ ก็เราเรารักคุณแม่เราก็ดูแลสุขภาพคุณแม่ให้ดี แล้วรู้เลยว่าเอ้ยมันดีขึ้นจริง ๆ สุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้ก็นัดอาจารย์วิโรจน์มานั่งกินกาแฟกันตอนเช้า เอาก็รีบสั่งกันเข้ามานะครับโปรดีๆคุณแม่มาขนาดนี้แล้วนะครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ at คอดี้ สามสิบสาม นะคะห้ากล่องปกติ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ วันนี้พิเศษมาก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ ห้าสิบ ท่านแรกที่จองสิทธิ์กันมาก่อนนะคะ ก็แถมไปเลยอีก สอง กล่อง
เป็นเจ็ดกล่อง
อันนี้ไม่ดีเราไม่การันตีนะคะอันนี้คุณแม่ดื่มตัวหนิงเองก็ดื่มด้วย แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆ เราอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นๆ จะได้มาสวย fit and firm สุขภาพดีแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆ
ขอบคุณคุณแม่และหนิงมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องๆ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ติดตามพ่อบ้านงานเข้านะครับ ย้อนหลังได้นะครับ Facebook Fanpage พ่อบ้านงานเข้า Ling Channel แล้วก็ YouTube Ling Channel นะครับ วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ กับรายการ
พ่อบ้านงานเข้า
สวัสดีค่ะ